naiHua ครับตอนนี้ผมอยู่ที่วัดแก้วประเสริฐนะครับ วัดแก้วประเสริฐเนี่ย จะเป็นวัดที่ มี หลวงพ่อองค์ขาวสูง ห้าสิบสาม เมตรนะครับ ซึ่งกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ แล้วก็ยังเป็นจุดชมวิวอ่าวทุ่งมหานะครับ ตรงเนี้ย จุดชมวิวจะอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไป วัดแก้วประเสริฐเนี่ยเป็นวัด มหาปฏิบัติธรรมนะครับ ก็จะมีทั้งทั้งพระไทยพระจีนแล้วก็พระ ฮินดูนะครับ เป็นวัดที่ เงียบนะครับสงบแล้วก็อากาศดีมาก คือตอนนี้หลายๆส่วนยังก่อสร้างอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น โบสถ์ของ พระฮินดูเขาแล้วก็ หลวงพ่อขาวนะครับ ยังไม่เสร็จ คิดว่าต่อไปน่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวที่ น่าสนใจครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเกาะเตียบนะครับ บ้านเกาะเตียบนี่จะเป็นท่าเรือที่จะข้ามไปยังเกาะยอครับ เกาะยอเนี่ยก็คือเราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะครับ นะครับซึ่งวันนี้เป้าหมายของผมนี่ก็คือไปธนาคารปูนะครับ ไปกินปูนะครับ แต่ว่าเราต้องมาขึ้นเรือที่บ้านเกาะเตียบนะครับ มันเป็นพื้นที่ที่ ไกลนิดนึงนะครับ ดังนั้นนักท่องเที่ยวเนี่ยจะมาที่นี่น้อยมาก ข้างหลังผมนั้นจะมี หินนะครับ หินคล้ายๆกับ เกาะตะปูที่พังงานะครับ แต่ที่นี่มันจะเป็น เล็กกว่านะครับ เกาะขวามือนี่คือเกาะพระนะครับ แล้วก็เกาะตรงกลางนี่คือเกาะยอ เกาะใหญ่นี่คือเกาะเวียง ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเกาะยอครับเกาะตรงกลางครับ เป็นคนรักสัตว์นะครับ
คือสอนราม สอนราม
ชื่ออะไรนะ
สอนราม
สอนรามเหรอ
อันนั้นคือ
เออว่าไงลูกไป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  ไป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 ขึ้นเรือ ไปขึ้นเรือนำไปเลย เดี๋ยวเรือที่เราจะขึ้นนี่เป็นเรือ ชาวบ้านนะครับ เป็นเรือหาปลาปกตินะครับ เป็นเรือลำเล็กๆ นั่งได้ลำหนึ่งเจ็ดคนครับ เกาะที่เห็นด้านหน้านั้นที่เราเห็นว่าคล้ายๆเกาะตะปูนะครับ ที่นี่ก็จะเรียกว่าเกาะ เกาะเสียบนะครับ เกาะเสียบ แล้วก็มันก็เพี้ยนไปเป็นเกาะเตียบนะครับ แค่ชายฝั่งเราก็จะเห็นปูแล้วครับปูปูเล็กๆเยอะมาก คือ
ประมาณประมาณหนึ่งอาทิตย์
คืออันนี้คือมีคนเอามาบริจาคเรา
ใช่
ครับ แล้วก็
ใช่ครับ
แล้วทีนี้
พอพอเขาปล่อยปล่อยแพร่พันธุ์ไปหมดแล้วปล่อยคือปล่อยลูกของเขาไปหมดแล้วเนี่ย
ใช่ครับ เอ่อ
เขาจะเอานำตัวที่ไม่มีไข่นอกกระดองแล้ว
เออเนี่ย
เอาไปจำหน่าย
เอาไปจำหน่ายปกติอ่าครับ
ครับ ครับเอาไปจำหน่ายปกติ
ทีนี้คือก็คือลูกปูก็คือกลับสู่ธรรมชาติไปเลย หรือเปล่า
ใช่ครับลูกปู ลูกปูก็จะแพร่พันธุ์ไปธรรมชาติ
อ่าอ่าโอเคเข้าใจถูกต้อง
แต่ส่วนส่วนแม่ของเขาเนี่ย เมื่อเขาปล่อยไข่หมดแล้วเราจะเอาไป
ก็จะ เก็บ
บริโภค
เอาไปบริโภคตามธรรมชาติด้วย <laughs> ตามปกตินะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
สีด
กลายเป็นสีดำคือเขาจะท้องแก่แล้ว
เอ่อปกติดำคือท้องแก่
ครับพร้อมที่จะแพร่พันธุ์แล้ว
แพร่พันธุ์โอเค
ครับ
นะคะ อยู่ในพื้นที่ที่ตอนนี้นะคะ พี่น้องชาวบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงปูในกระชังค่ะนะคะนะคะ หลังจากที่เรามาดูปูในกระชังเสร็จแล้ว เราก็จะไปกินปูห้อยขา
จุดจุดนี้เราดูปูนะแต่ณจุดต่อไปเราไปกินปู
จ้า อ่า
อ่าฮะ
นะคะ เราจะให้ปูดูเราตรงนี้ด้วยนะคะ
เออ
คือเราจะผลัดกันค่ะ ในขณะที่เราดูเขาเนี่ยนะคะ พอเราหันมามองกล้องเนี่ยค่ะ ปูก็จะแอบดูเรานะคะ ผลัดกัน
ไปเรื่อยเนาะ
<laughs> จ้าไปเรื่อยๆเลยนะคะ
ฝั่งซ้ายมือผมนี่จะเป็นศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ทะเลนะของลาดกระบังเขานะครับส่วนขวามือนะครับ ขวามือจะเป็นทางเดิน ขึ้นไปบนเกาะยอครับคือเราสามารถเดินได้ทั่วบนเกาะยอเลยครับมีทางเดินหมดเลย แต่เราจะไปเดินทีหลังนะเราจะมากินปูห้อยขาก่อนนะครับ กินปูห้อยขาครับกินปูห้อยขา ที่เกาะยอนะครับ กินได้ทั้งตัวครับเพราะว่ามันเป็นปูตัวเล็ก กระดองมันนิ่มแล้วก็เนื้อหวาน แต่ที่ขี้เกียจแกะปูนะมากินปูที่นี่จะกินได้สบายมากน้ำจิ้มน้ำจิ้มก่อน
ไปทำ ไม่กินเลยลอง
กินได้ทั้งตัวเลย วิธีกินปูแบบnaiHuaนะครับ กินได้ทั้งตัวจริง กินได้รู้ว่ากินได้ทั้งตัวจริง อืมไม่คายด้วย
ปากมันไม่หมด ไม่เอากินปู
อืม
พี่ใหญ่พี่อะไรกับหนูไหมหลายครั้งอะไม่กรอบก็เข่าไม่เข่าก็แบบ
อืมติดโอ้โหมันเล็ก ครับเมื่อกี้เรากินปูกันเสร็จแล้วนะครับต่อไปเราจะไปเดินชมดูเกาะยอว่ามีอะไรบ้างนะครับ ครับหอยเม่น หอยเม่นนะครับหอยเม่นนี่เขาสามารถกินไข่ไข่มันได้
ครับกินสดๆได้เลยไง
ที่ที่เกาะยอเนี่ยเขาไม่ได้เลี้ยงเนาะมันเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติไม่มีคนมาจับนะครับ
ครับไม่ให้จับ
ครับ แต่ถ้าเป็นข้างนอกเนี่ยเรียบร้อยโดนจับไปหมดแล้ว
ครับ เอาหมดเดี๋ยวนี้
หอยเม่นเวลาเราดำน้ำเราจะกลัวมัน
เดี๋ยวทิ่มเจ็บ
มันทิ่มเจ็บกับแต่จริงไข่มันอร่อยมากนะครับ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวบนเกาะยออีกจุดหนึ่งนะครับ เกาะที่เห็นก็คือเกาะเวียงนะครับ เรามาจากฝั่งนู้นครับเมื่อกี้ เราจะอยู่ตรงกลางพอดี ระหว่างเกาะเวียงกับเกาะพระนะครับนี่คือเกาะยอ วิวสวยมากอากาศดีมากครับเป็นธรรมชาติมากๆสุดยอด พอเราเดินครบรอบนะครับเราก็จะมาอยู่ที่เดิมทางขึ้น ไม่ไกลมากครับเดินห้านาทีก็ทั่วครับ ไปเราได้เวลากลับกันแล้ว กลับมาจากกินปูเสร็จก็กินข้าวต่อเลย
ปูแน่นอนเลย
แตงส้ม ไอเนี้ยเหรอเนี่ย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 ลูกนี้
แตง แตงแตง
เหรอ
แตง
เราต้องกินปูตลอด
แตงแตงสำหรับแกงแตงอันเนี้ยมันจะสุกแล้วทีนี้มันจะมีรสเปรี้ยว
ใบเหลียงครับต้มใบเหลียง
ใบเหลียงกับหน่อทือ
ไม่เอาเดี๋ยว
ไข่เจียวปู น้ำชุบเคย
ฮะน้ำชุบเคย ไม่ใช่กะปิบอกมะละกอดีกว่าใช่ไหม
ใช่อ่ะ ใช่ ค่ะ
มะละกอใช่ไหมคะ
ค่ะอันนั้นมะละ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ สหกรณ์กองทุนสวนยางสมบูรณ์พัฒนาครับเราจะมาดูโรงงานทำยางพาราครับ <laughs> ไม่ใช่โรงงานทำหมอนยางพาราครับเป็นโรงงานที่ ทำ หมอนยางพาราร้อยเปอร์เซ็นต์ จากที่เราเข้ามาเราจะเห็นได้ว่าต้นยางพาราเยอะมากก็คือทางใต้ในจังหวัดชุมพรเขาจะทำสวนยางกันเยอะ ที่นี่ก็จะมีสหกรณ์ของเขาเองครับซึ่งทำหมอน คุณภาพดีนะครับส่งออก ตรงนี้ ยังอยู่ในขั้นตอนการทำนะยังทำไม่เสร็จ ไม่มีกลิ่นเลย ครับหมอนหมอนที่เห็นเนี่ย นะครับ เป็นหมอนที่เย็บด้วยมือนะครับ คือจะมีจะมีสมาชิกสหกรณ์เขาช่วยกันเย็บนะครับ คือตอนเช้าเขาไปกรีดยางนะครับพอกรีดยางเสร็จตกบ่ายเขาก็เลยมาเย็บหมอนนะครับหมอนหมอนตรงนี้ก็คือเป็นหมอนที่ที่พวกพี่ๆทำขึ้นมานะครับ ก็คืออ่าเป็นเป็นพูดง่ายก็มันเป็นงานฝีมือด้วย งานฝีมือของคนในชุมชนนะครับคือส่วนใหญ่ถ้าเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยก็คือเราเย็บเอง ทนไม่ได้ครับ นี่ได้มาแล้วหนึ่งใบ <laughs> ครับจุดชมวิวของมัทรีเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดชมวิวที่สวย มากนะครับ เพราะว่า มันเราสามารถเห็น อ่าทะเลเนี่ยสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับแล้ววิวสามร้อยหกสิบเนี่ยแต่ละมุมเนี่ยสวยทุกมุมครับ อย่างวันนี้ผมมาถึงถึงนี่ประมาณห้าโมงกว่านะครับแล้วเราก็จะได้แสงแบบว่า อ่าพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้ครับแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าผมจะอยู่จนถึงพระอาทิตย์ตกไหมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครมาขึ้นมาตอนเช้าก็จะได้แสงเช้าครับเพราะที่นี่คุณจะเห็น พระอาทิตย์ขึ้นด้วยนะครับถ้ามาตอนเย็นก็ได้แสงพระอาทิตย์ตกนะครับเป็นจุดท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่ถ้ามาชุมพรแล้วไม่น่าจะพลาดนะครับที่นี่ เมื่อมาดูอีกฝั่งเนี่ยเราจะเห็น ปากน้ำชุมพรครับ ปากน้ำที่เมื่อวานนะครับผม ไปกับกัตลันนะครับเราก็ออกมาจาก ปากน้ำแล้วก็ออกมาถึงทะเลชุมพรฝั่งนี้ครับ ศาลกรมหลวงชุมพรครับ ตรงนี้เป็นไปได้เนี่ยให้มาตอนเย็นๆครับเพราะว่าพระอาทิตย์ตกเราก็ได้แสงตอนเย็นครับแล้วก็เห็นวิวทะเลด้วยนะครับ ค่อนข้างจะโอเคอากาศดีถ้ามาตอนกลางวันเนี่ยผมเคยมาร้อนมาก นะครับส่วนฝั่งขวามือของกรมหลวงชุมพรนั้นก็จะเป็นอ่าหาดไซรีนะครับหาดไซรีเนี่ยเป็นหาดที่ค่อนข้างจะ เงียบนะครับถ้าใครจะมาพักก็ลองขับรถไปดูให้สุดหาด ที่พักก็ราคาไม่แพงประมาณเจ็ดร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แล้วก็มีชายหาดส่วนตัวหน้าที่พักเงียบสงบนะครับผมเคยไปพักละแต่ว่ามันนานมากแล้ว ถ้าเป็นไปได้นะครับเราควรมาที่ศาลกรมหลวงชุมพรก่อนมาไหว้เสด็จเตี่ยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปชมวิวพระอาทิตย์ตกที่ของมัสซีนะครับ ผมก็คิดว่าน่าจะโอเคกว่านะครับแต่วันนี้ผม <laughs> ประดันไปของมัสซีก่อนนะครับแล้วก็มาที่ศาลเสด็จเตี่ยนะครับ แต่ลองดูแล้วกันนะครับถ้าเกิดใครมาก็ลองดูเวลาที่เหมาะสมนะครับ ปิดท้ายทริปวันนี้ด้วยร้านอาหารนะครับ ที่หาดทรายรีนะครับ อยู่ติดกับริมหาดเลยชื่อชื่อว่าร้านน้องใหม่น้องใหม่ทรายรีบีชนะครับ ซึ่งเป็นร้านอาหารที่ วิวดีนะครับ อากาศดีนะส่วนรสชาตินั้นก็บอกว่า อร่อยเลยทีเดียวแต่อันนี้ยังไม่ได้ลองนะถามว่าร้านนั้นหายากไหมก็หาไม่ยากครับเพราะอยู่สุดหาดทรายรีเลยครับ ก็ถ้าเกิดมาเที่ยวหาดทรายรีแล้วก็ก็มาไหว้เสร็จเสร็จก็ จะเห็นร้านอยู่สุดหาดเลยครับ หาง่ายนะครับ ครับอย่าลืมนะครับ ใครชอบ คลิปnaiHuaนะครับ ชอบสไตล์ท่องเที่ยวแบบnaiHua กด subscribe ตรงนี้ครับ และคุณจะไม่พลาดคลิปของnaiHuaนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ naiHua